สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ขออนุญาตสวัสดีมือเดียวอีกแล้วนะคะพี่ขุนขับรถอยู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่ขุน
สวัสดีครับ
โอเค ทุกคนจ๋าวันนี้นะคะเรากำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มครึ่งที่สวีเดนนะคะ3 ทุ่ม 25ค่ะ3 ทุ่ม 25วันศุกร์นะคะ ก็คือเป็นการตัดสินใจเดินทางที่แบบ ปุบปับมากเลยนะคะ พี่ขุนส่งข้อความไปหาไอ ที่ทำงานไอทำงานอยู่ ไอก็ไม่เห็นข้อความนะคะ กว่าจะตอบพี่ขุนก็ประมาณบ่าย 2นะคะ แกถามว่า พร้อมที่จะเดินทางไปป่า <laughs> คือเราจะเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ขึ้นไปทางเหนือ เพื่อที่จะไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ทีนี้พี่ขุนเขาก็อยากจะไปพักผ่อนด้วยนะคะ เหมือนว่าไป road trip กันสองตายายอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่ารอให้ไอหยุดงานก็คือไอหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ถ้าเราไปวันเสาร์ออกแต่เช้าก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงมันจะเสียเวลาวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์ อากาศมันจะดีแล้ววันอาทิตย์ฝนมันจะตก เพราะนั้นแกต้องการใช้วันเสาร์ทั้งวันเนี่ยทำกิจกรรมนะคะ ออกไปป่าไปหาเก็บบลูเบอร์รี่ แกก็เลยบอกว่า เราทนเหนื่อยวันศุกร์หลังจากไอเลิกงาน แล้วเราเดินทางเลยนะคะ ไอก็รีบมากทุกคนกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะ รีบอาบน้ำจัดกระเป๋านะคะ นึกอะไรได้ก็เอามา แต่สิ่งที่นึกไม่ได้ก็คือ อาหารทุกคน ไอลืมพวกบะหมี่พวกมาม่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปนอนที่กระท่อมนะคะ แต่ตอนนี้เรายังจองกระท่อมไม่ได้นะคะ คืนนี้เราจะไปนอนโรงแรมก่อนนะคะ แล้วตื่นมาพรุ่งนี้เช้าเราก็จะขับต่อไปอีกเมืองนึงเออซึ่งเมืองนั้นน่ะเราต้องการจะไปพักในกระท่อมที่มันอยู่ใกล้ๆป่า แต่ว่าเขายังไม่ตอบมาเลย เราอาจจะไม่ได้นอนตรงนั้นก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยๆเนี่ย เราก็ขับรถเข้าไปใกล้แล้วนะคะ เราอาจจะ ขับรถไปป่าเลยพรุ่งนี้เช้านะคะ ทุกคนหลังจากทานข้าวที่โรงแรมแล้วก็ขับรถไปป่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหนก็เดี๋ยว ก็ไม่เป็นไรค่ำไหนนอนนั่นนะคะ ไม่มีที่นอนก็นอนบนรถไอบอกพี่ขุนพี่ขุนก็ขำหัวเราะนะคะ แล้วเราจะไปอาบน้ำที่ไหนเขาบอก ก็อาบแถวแถว ทะเลสาบที่ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์การอาบน้ำสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผมเรามีหมดนะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ นั่นแหละทุกคน ก็ตามนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเดินทางไปถึงที่โรงแรมนะคะ กี่ทุ่มไม่แน่ใจตอนนี้3 ทุ่มใกล้จะครึ่งเนาะ3 ทุ่มใกล้จะครึ่งก็ เมืองที่เราจะไปนอนนะคะ ที่พี่ขุนจองโรงแรมไว้ก็คือเมืองเออเรบรูนะคะ เออเรบู ก็เออเรบู Hur långt från Göteborg?
Örebro. Örebro.
เออเรบรู
Ja.
เออเรบรู
Långt, 30 mil.
30 mil 300กิโล
Ungefär.
ประมาณ 300 กิโลเมตรจากโกเทนเบิร์กนะคะ โอเค ก็เมื่อสักครู่นี้ พากันแวะกินแฮมเบอร์เกอร์ที่แมคโดนัลล์นะคะ เพราะว่ากินพอแบบแก้หิวทุกคนประทังชีวิตไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พี่ขุนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาอาหารไทยให้กินนะคะ สงสารเมียเลิกงานมายังไม่ได้กินอาหารไทยเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันรีบเนาะ เพราะไอ้ก็อยู่ที่ทำงาน สมมติถ้าไอ้อยู่บ้านนะวันนี้ไอ้ก็ยังจัดเตรียมของได้ทันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ประมาณนี้แหละเนาะก็ไม่เป็นไรสองตายายค่ำไหนนอนนั่นมีอะไรกินก็กินไป โอเคพี่ขุน ขับรถดีๆนะ
What?
ขับรถดีๆนะ
Jag är vaken.
โอเคโอเค นางบอกว่าฉันตื่นอยู่ฉันไม่ได้ง่วง ทุกคนไอก็มาส่งคลิปสั้นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไอจะให้ดูบรรยากาศริมทางที่ไอถ่ายไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวทุกคนยังไม่4 ทุ่มนะ ท้องฟ้าก็ยังสว่างอยู่นะคะ เออแต่ไออยากจะบอกว่าไอตื่นตั้งแต่ก่อน6 โมงนะคะเมื่อเช้าไอก็ถึงท้องฟ้ามันสว่างยังไงก็ตาม แต่ว่าตาไอมันก็จะปิดแล้วล่ะ ไอเหนื่อยละ <laughs> ทำงานมาทั้งวันด้วยอะทุกคน โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ เนี่ยมาส่งข่าวเฉยๆว่ากำลังจะไปเที่ยวป่านะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่ม 15 นาที ก็ยังมีแสงสว่างอยู่นะ ยังไม่มืดนะ <laughs>